พระมหาน้อยตอนที่ สิบสาม จากเณรคนโปรด สู่เจ้าของคาเฟ่ในวัด คาเฟ่เปิดทุกวัน ขายน้ำ ขนม และเครื่องดื่ม บริเวณสำนักสงฆ์ อดีตเณรวาทิน หรือวิทยาสวัสดี ผู้มีลักษณะเป็นกลุ่ม แอล จี บี ที ได้รับการอุปสมบทโดยหลวงพ่อมหาน้อย เมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่สวนธรรมวารี อำเภอโนนดินแดง จังหวัดบุรีรัมย์ หลังบวช เปิดคาเฟ่เบเกอรี่ในพื้นที่วัด ใช้ชื่อว่า นาบุญคอฟฟี่ เปิดขายตั้งแต่ เก้านาฬิกาถึง สิบแปดนาฬิกา พร้อมโปรโมทน้ำดื่ม แบรนด์ของหลวงพ่อมหาน้อยเอง มีภาพพระติดที่ขวด และใช้ชื่อว่า น้ำดื่มเพื่อสังคม คำถามคือ พื้นที่วัดสามารถใช้เปิดร้านเชิงพาณิชย์ได้หรือไม่ รายได้เข้าวัดหรือเข้าบุคคล ความสัมพันธ์ระหว่างพระอุปัชฌาย์กับอดีตเณรมีขอบเขตชัดเจนหรือไม่ นี่คือธุรกิจในคราบศาสนา หรือแค่ศรัทธาที่ถูกนำมาใช้เพื่อสร้างกำไร ถึงเวลาตั้งคำถาม เพราะทุกตารางนิ้วของพื้นที่สงฆ์ต้องโปร่งใสและตรวจสอบได้